สวัสดีค่ะนากอค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่
สวัสดีค่ะน้าก
ดีค่
ะ
อค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะนโกค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนากอเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังไรก็แก่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังเลยค่ะนากอฝันว่าจังไรแน่นอ
ในความฝันน่ะฝันว่า ตัวเจ้าของนั่นสิไปเล่นเรือนอ้ายน่ะเรือนหมู่จั่งซี้น่ะ อยู่กันสองคนกับอ้ายอ้ายซุมื้อ
ค่ะ
อ้ายอยู่บ้านเพิ่นเป็น ไปติล่ะเพิ่นว่าข้อยสิไปขอหมากเพิ่นมากินข้อยว่า ข้อยก็ย่างมานำทางทางก็เป็นทางดินแดนเนาะ มื้อนี้ข้อยก็เลี้ยวเข้าไปในเรือนเรือนมันเป็นคือเถียงนาเดะเรือนสองชั้นแต่ว่าเรือนมันเป็นสีกกสีเสาเรือน แต่ว่าดินเพิ่นเอาดินลงในเรือนนั่นมันเป็นทุ่งนาแล้ว
อืม
ค่ะ
เพิ่นเอาดินลงเพิ่นเลยปลูกเรือนอยู่แต่ว่าเขาปลูกอยู่โดนน่ะมันเก่าแล้วล่ะ
ค่ะ
เรือนนั่นนะ มันโดน นี่ข้อยก็ย่างโค้งเข้าไปเขาก็ว่าขอแหน่หมากนี่เขาก็อยากกินเขาว่า
อืม
บัดนี้ ข้อยเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็นั่งแต่ว่ามันคือผู้ชายอะ ตัดผมบ่แต่ว่ามันบ่เห็นโต มันคือคนละคนเดะแต่บ่เห็นโตมันสิมืดไปเลยดำไปเลยน่ะแต่เพิ่นว่าหาเก็บเอาเพิ่นว่าเก็บโค้งไปทางพู้นโค้งลัดมาทางทงทางเถียงเพิ่นโค้งมา
อืม
โค้งมาก็เห็นกกหมากแอปเปิล มันสิเป็นตอนตะเว็นมันส่องมาน่ะเป็นยามเช้า
อืม
ยามมื้อเช้าเดะนี่แต่เช้าไปขอเพิ่น
ค่ะ
บัดนี้มันแจ้งมันแจ้งเห็นกกหมากแอปเปิลมันขึ้น ใบมันสีเขียวๆหมากหน่วยมันนั่นทั้งหน้าทั้งพู้นน่ะสี่หน่วย มาทางพี่มันจะเป็นหน่วยแดงหน่วยหนึ่งหน่วยเขียวหน่วยหนึ่งก็เป็นสองหน่วย
ค่ะ
ก็บ่ได้เก็บเอาเด้ โค้งมาแล้วก็บ่ปากก็ย่างลัดมาบัดนี้ ย่างลัดมาจั่งเห็นผู้บ่าวเฒ่า
อื
ผู้บ่าวเฒ่าน่ะเป็นดารา
ม
ผู้บ่าวเฒ่าน่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นบ่ปากเด้ เป็นดารา เฒ่าอิหยังดอกจำ <laughs> เป็นดาราน่ะ
ค่ะค่ะ
เขาก็ว่าไปไสล่ะ ไปไสดอกสิเมือ ไปเรือนจะไปเรือนไปขอหมากเก็บน่ะแต่บ่ได้เก็บว่ะเพิ่นก็ว่า เพิ่นอยากนอนนะ เพิ่นก็นอนลงเลยทีหลังนั่น นอนในทางน่ะทางที่มาไปเรือนน่ะเป็นทางดินแดง
อืม
นอนกลางทางเลยเด้ผู้บ่าว
ค่ะ
แต่ต้นของก็ไปนอนนำเพิ่นก็นอนเพิ่นว่านอนลงลงแล้วนั่งลงแล้วเพิ่นว่า เพิ่น ก็นอนก็นอนลงข้อยก็เป็น นำเพิ่น <laughs> เพิ่นสิเอิ้นจั่งใดจั่งว่า
ไปมีหยังกันกับเพิ่นแม่นบ่คะ
เออมีหยังกันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มีหยังแล้ว นอนนำกันเด้นั่น นอนนำกันคักแน่จังว่าแน่นอนนะจังว่า
ค่ะ
อืม
อีหลอเด้นี่เพิ่นนอน
นอนคักนอนแน่อ๋อ
เออนอนคักนอนนอน แซ่บนอนนั่น
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ในโฮม ทางน่ะมันเป็นแดดเนาะแต่ว่ามันมีกกหญ้าหญ้าคอมมิวนิสต์มันปกมันโดกมันมามันปกหัวปกหยังไว้น่ะ
อืม
บัดนี้เห็นกกไม้คือกกผักเขากินปนปลาน่ะใบน้อยๆเขียวๆที่น้อยๆจังซี่น่ะ
ค่ะ
เพื่อนไม่ของนั่น
พักเมฆบ่
เขารักเออบ่ผักอันน่ะมันสีหอมๆผักน้อยๆน้ำ
ใบบักกูด
อืมผักใบ
ๆใบกินส้มน่ะกินเมียงเอากินปนปลาลาบปลาน่ะ
ผักติ้ว
เขียวๆ บ่ผักเขียวๆน้ำๆน้อยๆใบน้อยๆนั่น
ผักหอมเปรย์
บ่กกใหญ่ๆอะ นี่เฮือนที่เขียวที่เพิ่นวักถิ่มแล้วนะ
โอ้ค่ะ
ไอ้กกมันนุ่มเพิ่นน่ะ
เป็นผัก เป็นผักกะว่าได้
อืม
เออเป็นผักบานมันจะเป็นใบใหม่ในใบน้อยๆใบนี้มีองุ่นหอยลงมาน่ะเป็นกกองุ่น
เนาะค่ะเนาะ อืม
แล้วโตงแล้วเตงอยู่ตัวเจ้าของก็เดาไปแล้วนะ <laughs> เดาไปแล้วก็ยังเก็บหมากองุ่นกินคือเก็บ
ค่ะ อืมค่ะ
กินแนวสร้างร่างว่าองุ่นก็สิหน่วยสีดำๆแดงๆเนาะทอนี่ก้อยทอนี่นี่โป้นี่มันใหญ่แน่หน่อยแน่
เก็บออกผลไม้เนาะ ค่ะ
เก็บกินไปนำจ้าว่า
เฮ็ดไปนำ
อืม
เก็บกินเก็บกิน
เฮ็ดไปนำ
อ๋อเทิงเฮ็ดเทิงเก็บกิน
องุ่นไปนำ
เออตั้งเฮ็ดตั้งเก็บกิน
ไปนำแบบมีความสุขเลย
เออ
ค่ะค่ะ
เฮ็ดกันแน่นั่นเฮ็ดกันอยู่
อื ม
เฮ็ดอุ้ยฝันนั่นฝันในความฝันนั่น
ค่ะ
มีความสุขแฮง
อ้าวตั้งแต่ตี 4ตี 5ฮอด6โมงเช้าก็ยังฝันเฮ็ด
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยยาวลงมาฝันฝันคักฝันแน่แบบนี้ข้อยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลขหรืออิหยังเนาะ
เทิงเฮ็ดเทิงเก็บกิน
เทิงเฮ็ดเทิงเก็บกิน
แปลจังสิแปลจั่งใดสิลองแปลมื้อนี้ก็เมื่อขึ้นก็ลุกขึ้นตื่นขึ้น
ค่ะ
อืม
พ่อแม่ก็ไปเอิ้น
ค่ะ
เฮาสิแปลจั่งใดเฮ็ดมันยาก
ค่ะแล้วก็แปลเป็นตัวใด
แต่ว่าญาติแม่แปล 44แล้วก็ว่า
นักกอ
ค่ะ
44
กระแตแม่นเด้เอาความฝันของนักกอเลย
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เคยแปลแม่น
44เด้
ค่ะ
44น่ะก็ว่า
ค่ะ
44กับ
แล้วก็เพิ่นว่าสี่สี่
42 ผู้ชายคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
41กับเพิ่นสองคน42 41
ค่ะ
เพราะว่านอนนำกัน44นำนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คันสองคนคันสองคนกับสี่เนาะสองคนกับสี่ก็สองคันสองคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สองคนกับสองกันผู้ชายผู้หนึ่ง
ค่ะ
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 ผู้หญิงผู้หนึ่งก็211
ค่ะ
ค่ะ
เออผมใส่นำกันเลยคือเธอฝันเห็นบ่ออก14น่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขี่รถมาเป็นทางรถทางหน้าเป็นทางรถ
ค่ะ
ผู้ชายก็สี่
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็หนึ่งก็ออกให้บอกออก14อีหลี
ค่ะ
ค่ะงวดนั้นเนาะ
แม่นบ่จ้ะ
แล้วก็ฝันเขาอยู่เด้
มันจะเป็นจังซั่น
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็น42 41มันจะออกสองคนเนาะผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงก็211
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบอก
ค่ะ 211ค่ะ
มันจะเป็นแบบนั้น
44 41 42แล้วก็
44 41 42 211
211
แม่นมันจะเป็นแบบนั้น
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็เอาตามที่นกแปลนี่ล่ะเนาะ
เพ ราะว่ามันจะเป็นผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออคันรวมกันคันมันแยกก็จะเป็น42กับ41เนาะ
ค่ะ
กับ44วันนี้ก็211 411ก็สิมา
ค่ะค่ะ
คนผู้หญิงกับผู้ชายสองเนาะ
ค่ะ
วันนี้ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงก็21
ค่ะค่ะ
411ก็ได้
ค่ะ
เออความฝันแบบนี้แปลแบบนี้เลย
ค่ะ แบบนี้งวดนั่นคือนะกอฝันบ่เป็นจะเข่ากับเขาเนาะนะกอ
เออ อ้าวมันถูก เออมันถูกเด้
ค่ะเพราะว่านา
ค่ะ
ถูก14 กับ
กอนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ตีเลขแม่นผู้
เออ
ค่ะ
หนึ่ง
แม่นค่ะ
ค่ะ
ออก14งวดนั้นกับ44เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็จำได้ค่ะนะกอ
ฝันแบบนี้เนาะ จำได้
ค่ะค่ะ
เออ
ตีเข่าเป๊ะเนาะ
ก็เลยหูเมือเนาะ
ค่ะเขาเป๊ะๆเลยค่ะท่าน
ที่ เป๊ะๆ
คัน
ผู้ชม
กับอายุนี่ฝันเห็นในรถใน
นกอเพิ่นฝันแบบนี้ก็แม่นเนาะ
ค่ะ
อายุข่อยในรถมอเตอร์ไซค์ไทยมันลงมาเบิ่งนี่ล่ะ447
ค่ะ
ค่ะ
อายุข่อย47คือกัน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
นากออายุ47ปีเนาะ
47ปี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่
หรือว่าส่วนหนึ่งนั่นก็ได้มักกันคือสิออกอายุจังสี่บ่ค่ะขึ้นไปนำสิบ่ค่ะ
อายุ ไปนำอายุ
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็47
กับเกี่ยวเลขรถ
เลขรถนั่นล่ะ47คือกันอายุข่อย
อืมเลขรถก็47
อายุนี่ข่อยก็
47 คือกัน
อายุก่อนนี่ก็47คือกัน
ค่ะ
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 47คือกันอืม
ค่ะ
แม่นเด้
ค่ะค่ะค่ะ
มันสิแม่น
ค่ะความฝันของนกอก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จำนี่
ค่ะขอขอบคุณนกอหลายๆที่มาให้แนวทางความฝันตัวเลขเนาะค่ะ
จบ
ค่ะก็ขอขอบคุณนกอหลายๆค่ะขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของนากอเนาะค่ะเนาะ4441ค่ะท่านผู้ชม 42441เนาะค่ะเนาะ211ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมอายุนากอ47ปีค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของนากอค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดมารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ